สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็หลังจากหวยออกแล้วนะคะท่านผู้ชมแอดก็ยังไม่ได้มาพบปะพูดคุยกับ เอฟ ซี นะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็อยากจะ มาพูดคุยกับ เอฟ ซี หลังหวยออกนะคะท่านผู้ชมคะไม่ทราบว่างวดที่ผ่านมา เอฟ ซี ท่านใดพอจะโชคดีกันบ้างไหมคะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่โชคดีนะคะ และก็เสียใจกับท่านที่ยังไม่ถูกด้วยนะคะ สำหรับตัวแอดเองก็ไม่โชคดีนะคะท่านผู้ชมคะก็ หนักเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคะ ไม่โชคดีเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมก็หมดแรงเหมือนกันนะคะแต่ยังไงก็จะสู้ไปด้วยกันใหม่นะคะท่านผู้ชมยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจให้กับแอดละอองคนนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะท่านผู้ชมอยู่เป็นกำลังใจให้กับละออง channel ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่แอดนำเสนอก็เข้าอยู่ สองคลิปนะคะท่านผู้ชมคะ ตัวเลขที่นำเสนอจะเข้าอยู่สองคลิปนะคะแต่ว่า แอดก็ไม่ได้เล่นตัวที่ ที่ออกนะคะท่านผู้ชมคะเลือกซื้อตัวที่ไม่ออกนะคะก็เสียดายมากๆเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ก็ตัวเลขจากเนินสี่ร้อยตัวเลขที่เข้านะคะ ก็จากเนินสี่ร้อยนะคะท่านผู้ชม วันนั้นแอดก็ขึ้นไปที่เนินสี่ร้อยนะคะแล้วก็ ให้แอดมินหวานเป็นผู้โชคดีนะคะ จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคกับปู่องค์ดำนะคะ ได้หนึ่งหกสี่นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขก็เข้าหนึ่งสี่เต็มๆนะคะ แต่ว่าแอดก็ไม่ได้ซื้อหนึ่งสี่นะคะเพราะว่าแอดไม่ค่อยชอบนะคะท่านผู้ชมก็เลยไม่โชคดีนะคะ ถ้าใครโชคดีก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าปู่องค์ดำก็ให้โชค เข้าสองตัวนะคะท่านผู้ชมคะก็ถือว่าแม่นเหมือนกันนะคะงวดนี้เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้นะคะท่านผู้ชมคะ แล้วก็ตัวเลขจาก ปู่ปู่ศรีสะเกษนะคะท่านผู้ชมคะที่แอดนำมาสรุปในโค้งสุดท้ายนะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ดูตัวเลขที่แอดสรุปในโค้งสุดท้ายนะคะก็จะ เจอตัวเลขของ ปู่เก้าห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมคะ ปู่เก้าห้าศูนย์ก็ให้มา มีหนึ่งเก้าแปดกับหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะแล้วก็สี่หกนะคะตัดเล่นจะมี ตัวที่เข้าก็คือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชมคะก็เข้าเต็มๆเหมือนกันนะคะก็ตัวเลขของปู่จะมาตามหลังนะคะท่านผู้ชมคะ งวดที่แอดนำเสนอ งวดก่อนนู้นก็ซื้อซื้อเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามาสองงวดติดแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ ไม่ออกนะคะท่านผู้ชมคะพอเข้างวดที่สาม แอดก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ตามนะคะ พอไม่ได้ตามปุ๊บตัวเลขเข้าปั๊บเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเสียดายมากๆค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขของปู่ก็เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมคะถ้าใครได้เอาตัวเลขของปู่ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็คงจะโชคดีกันนะคะท่านผู้ชมคะ ก็เสียดายมากๆนะคะ วันนี้แอดก็จะมีตัวเด็ดๆจากปู่เก้าห้าศูนย์มาฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องละออง channel ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ แล้วก็ตัวเลขจาก ต้นมะขามนะคะท่านผู้ชมแอดก็ซื้อสองสี่สี่สองนะคะตัวสองร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมสองสี่สี่สองบนล่างเลยนะคะ แต่ว่าล่างก็ออกหนึ่งสี่นะคะท่านผู้ชมคะพลาดไปเม็ดเดียวจริงๆค่ะท่านผู้ชมน่าเสียดายมากๆค่ะท่านผู้ชมคะ อุ้ยแอดยังเสียดายไม่หายเลยค่ะท่านผู้ชม ทำไมไม่ออกสองสี่เนาะท่านผู้ชมคะถ้าออกสองสี่ก็คงจะโชคดีกัน หลายต่อหลายท่านนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดเชื่อว่า เอฟ ซี คงจะ เลือกซื้อตัวเลขเหมือนกับแอดนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ ตัวเลขของน้องภูมิก็มีสองสี่สี่สองเหมือนกันนะคะก็เฉียดฉิว เม็ดเดียวเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเสียดายมากๆเหมือนกันนะคะ ยังไงก็จะ ตามตัวเด็ดๆมาฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้ก็จะมีตัวเลขจากปู่เก้าห้าศูนย์จากศรีสะเกษนะคะเมื่อเช้าแอดก็ ไลน์ไปหาปู่นะคะท่านผู้ชมคะก็ถามปู่ว่างวดนี้ปู่ฝันอะไรยังไงบ้างนะคะฝันต่องวดนะคะ แล้วก็ปู่ก็ ตอบแอดมานะคะท่านผู้ชมปู่บอกว่า ให้ซื้อตัวเก่านะคะเพราะว่าตัวเลขของปู่จะมาตามหลังนะคะ งวดที่เราซื้อก็ ไม่มานะคะท่านผู้ชมคะถ้าเราเผลอปุ๊บตัวเลขก็จะมาทันทีนะคะท่านผู้ชมคะ ปู่ว่า กลัวว่า เอฟ ซี จะพลาดนะคะท่านผู้ชมคะก็เลยให้ตัวเก่ามานะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเตรียมสมุดปากกาไว้จดนะคะเดี๋ยวแอดจะอ่านช้าๆชัดๆนะคะ พร้อมหรือยังคะท่านผู้ชม ก็ตัวเลขของปู่เก้าห้าศูนย์จากศรีสะเกษนะคะเลขของปู่เก้าห้าศูนย์จากศรีสะเกษนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเต็มๆนะคะท่านผู้ชมแอดก็สรุปให้แล้วนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ สามตัวมีหกห้าศูนย์นะคะ สามตัวหกห้าศูนย์กับห้าห้าศูนย์นะคะ ห้าห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชม ตัดเล่นได้มีหกห้าห้าหกนะคะ หกห้าห้าหกนะคะ แล้วก็ห้าห้านะคะ ห้าห้านะคะท่านผู้ชมแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ก็ที่จริงปู่ไม่ให้กลับนะคะท่านผู้ชมค่ะแอดกลัวว่าจะพลาดนะคะท่านผู้ชมก็เลยบอกตัวกลับให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังพร้อมกันทีเดียวนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ตัวเลขของปู่จะมีแค่นี้นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขไม่ค่อยเยอะนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะเพราะว่าส่วนมากก็จะมาตามหลังเหมือนกับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชมงวดที่เราซื้อนะคะ ไม่ออกค่ะท่านผู้ชมคะพอพอเราเผลอปุ๊บจะออกทันทีนะคะก็ไม่แน่นะคะหกห้าศูนย์กับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชมปู่บอกว่าอาจจะมาในงวดนี้ก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมคะ ลองพิจารณาดูนะคะชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพราะว่าจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าบางท่านอาจจะ ไม่ได้จดหรือว่าจดไม่ทันนะคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอไว้ดูนะคะตามแอดมาเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ งวดที่ผ่านมาปู่เก้าห้าศูนย์ก็ให้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเข้าเจ็ดเก้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า งวดที่ผ่านมาแอดก็ลงให้แล้วนะคะอยู่ในคลิป สรุปหวยโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ดูคลิปนี้ก็คงจะโชคดีกันนะคะถ้าได้ซื้อตัวเลขของปู่นะคะ ปู่บอกว่าตัวเลขของปู่จะมาตามหลังนะคะท่านผู้ชม อย่างเช่นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะก็ตามมาสองงวดนะคะแต่ว่าพอเข้างวดที่สามก็จะ เข้าเต็มๆเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ไม่แน่นะคะตัวเลขหกห้าศูนย์นะคะงวดประจำวันที่หนึ่ง มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ตัวเก่าของปู่นะคะก็มีหกห้าศูนย์นะคะ เพิ่มมาห้าห้าศูนย์นะคะ หกห้าศูนย์กับห้าห้าศูนย์นะคะ ตัดเล่นได้มีหกห้าห้าหก แล้วก็ห้าห้าแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะตัวที่เด่นที่สุดคือห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชม ตัวเลขของปู่ก็มีแค่นี้นะคะท่านผู้ชมคะ แอดเชื่อว่า ตัวนี้น่าจะมาตามหลังอีกในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะท่านผู้ชมคะก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าปู่เลขของปู่ก็เข้านะคะท่านผู้ชมคะ ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ไม่ได้จดนะคะ แคปไว้ดูได้เลยนะคะ ไว้ลุ้นด้วยกันในวันที่หนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขของปู่เก้าห้าศูนย์นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็อยู่ที่บุญวาสนาด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าเรามีบุญวาสนาพอก็คงจะโชคดีร่วมกันนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชมคะ มีโอกาสเข้าและก็โอกาสหลุดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับปู่เก้าห้าศูนย์นะคะ ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ